มาครับวันนี้ผมจะมาเป็นสไนเปอร์ยิงลมแต่ก่อนอื่นโอ้โห เย่ ยินดีต้อนรับสู่ Battlefield <laughs> โอเค เดี๋ยว โอ้ยิงโดนด้วยเดี๋ยวผมต้องยิงคุ้มกันอย่างนี้ไปเรื่อยก่อน แล้วพอได้โอ้เชียพอได้ลงจากเรือปุ๊บค่อยเปลี่ยนเป็น snipe โอ้โหโอ้โหแม่ง จากแคบ เพราะว่าไม่ไหวว่ะอ้ายโดนแล้วจำโอเค อยู่ดีก็กลายเป็น Call of Duty World War พยาบาล พระเจ้าช่วยมันช่างรุนแรงเหลือเกิน แจ็คแคบ แจ็คแคบอ๋อโอเคผมเป็น squad leader สั่งเยอะจุด A ไปแล้วหรือชอบลืมตัวชอบลืมตัว ไอ้เชี่ยยิงไม่โดน โอเคยอดมากเพื่อน ทำไมเขาวิ่งท่าสกูบี้ดูกันวะ โอ้ย อะไร มีคนอยู่มีคนอยู่ อ้อ กำลังรอเลยได้ยินเสียงเดินตุบตับตุบตับตุบตับผมกำลังรอ <laughs> โดนลืมไปว่ายิงสู้กับ snipe ตัวนั้นอยู่หมอครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะยิงสู้กับ snipe ตัวนั้นเอง นะ เอ้ยเอ้ยสไนเปอร์โอ้พวกเรามาแล้ว อยู่จุด A ทุกคน สู้เขาเราทำได้ อ๋อ ต้นไม้มันเยอะผมมองไม่เห็น จริงๆพวกคนดูอาจจะเห็นแหละแต่ผมไม่เห็น ปอนยิงลมฉายาเนี่ยนะ ฉายาเนี่ยนะ โอ้เชียอยากเกิดตรงนั้นมากเลยอะแต่ โอเคเอาไปเอาไปเอาไป มาปอนยิงลมกลับมาแล้วคราวนี้เราจะไม่ยิงลมเพราะอ๋อเชียร์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมกด F แล้วเป็นแทงมีดไป ปอนจะไม่ยิงลม โอ้ fuck หมอบ โอ้ขอบคุณครับโอเคแฟล รอบหนึ่งนะเพื่อน คือรอโอเคโอเคดับไปปืนลงเสร็จแล้ว โอ้เชียแล้วข้ามลวดหนามยังไงดีโอเคโอเคมุมนี้โดดได้โดดมุมนี้ เข้ามายึดจุด A โอเคมันตายละ โอ้ fuck เมื่อกี้กูวิ่งผ่านใครมา โอเค โอเคมันตาย กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย <laughs> มาสไนยิงลม โอเคก่อนอื่นเลยบอกก่อน จะบอกอะไรโอเค ปืนที่ผมใช้อยู่คือ Kar98K ครับ <laughs> เห็นไหมสวยงาม Kar98K ไป โอเคเราจะรออยู่ตรงนี้ไม่ได้เราต้องดันเป็น aggressive sniper หน่อย แค่นี้ยังยิงไม่โดนปอนอะไรเนี่ยโอ้เชียเพื่อน สวัสดี Wake the fuck up samurai โอเคหน้าต่างนี้น่าช่วยเราได้ โอเคเพื่อนเราเข้าไปแล้ว แหมถ้าสไนมันยิงทะลุไม้ได้นะ มีคนอยู่เนี่ย ช่วยเพื่อนกัน โอเค flare หมดลืมเติมขอโทษครับ Welcome welcome yes ตรงนี้นะตรงนี้นะ อย่านะ ว้าย ฮิตโอเคสวยงามเพื่อนเพื่อนยิงให้ ขอพยาบาลหน่อยครับพี่ ครับพี่โอเค ไม่เป็นไรครับพี่ถ้าพี่จะไม่ให้ผมก็ไม่เอใจอะไรโอ้ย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 จะตายแล้ว โอเค โอเคผมต้องการ flare ตอนนี้มันเริ่มหน่อยมันเริ่มบูดๆหน่อย โอเคเราได้จุด A ละ ไป B ลืมสั่งขอโทษขอโทษขอโทษอย่าไปอย่าไปอย่าไป ลืมตัว มีคนพูด ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นสไนยิงลมครับ เหมือนมายืนชมวิว ไปไหน ใจเย็นปอดหายใจเข้าลึกๆ <coughs> หายใจเข้าลึกๆนี่เราเริ่มเกมมาจะ5 นาทีแล้วเรายังไม่ได้คิวเลยยิงโดนอย่างเดียวฮิตอย่างเดียวไม่เดท โอเค ดันดัน โอ้เชียร์ใจเย็นเชียร์แมน อ้อ โอเคขอบคุณหมอ ตัวไหม้กระจาย จะได้เอแล้ว โอ้ยมันควันมันเยอะมากกูมองไม่เห็นอะไรเลย Yeah good เรายังฆ่าศูนย์ตายหนึ่งอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้ what โอ้ รถถังเด้งเลย ตัวนี้ โอ้อดเลย มาครับได้เวลา จุดแห่งความมัน มาได้เวลาแล้วว้าวว้าวว้าวข้ามแม่น้ำสไนยิงลม โอเรียหนึ่งคิว เฮ้ มาตาเซดาน่าเก็บอยู่ไว้ติงห้า โอเค <laughs> กว่าจะได้คิวแรก ยิงเข้าเต็มเต็ม โผล่หลังมา แขนก็เอาแขนกูก็เอา เวลา พี่ดันผมทำไมลูกพี่ คือเวลามีอะไรผมมากระทันหันผมยิงไม่ทัน ผมเป็นพวกแบบนั้น ผมพวกโอ้ชิดเพื่อนไอ้ระเบิดมือ โอเค สั่งยึดกันยึดจุดเอไปเลยไปเลย ไปเลยบวกบวกบวก พอละสไนยิงลม ไม่ยิงลมมาละแทงแม่งเดียว สวัสดีเพื่อน ขอหลบห้องนี้หน่อยนะ เฮ้ย แค่นี้กูก็ยิงไม่โดนอะไรวะปอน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  ปอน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  โดนละ เรียบร้อยอีกหนึ่งหัวเรียบร้อยหนึ่งหัวเล็งนานมากเลย เพื่อนเราชุบนายไม่ได้นะ นายต้อง ฟัก เราชุบนายไม่ได้เพื่อนนายต้องฆ่าตัวตายนายอยู่ฝั่งที่เป็นคอสไฟ โอเค เหมือนสไนเปอร์ตรงนี้จะเคลียร์ ก็เตรียมชะเง้อฝั่งนี้ โอเคยึดได้แล้ว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มาซ้ายเอ้ยได้หนึ่งคนเลยไปละ <laughs> วิ่งไม่ทัน <laughs> เฮลมีคนทักครับ hello โอเค ผมไม่มีอะไรครับตัวปลอมครับนี่ตัวปลอม <laughs> ไปยึดจุดยึดจุดยึดจุดจุดจุดอะไรวะจุด B เออ ทำละ flare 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 เออผมกำลังนอนคุณรอคุณหมอบอยู่ โอ้ fuck มาแล้วรถถัง โอเคอีกทีหนึ่งมีคนชุบไปยิงอีกที เอ้ยทะลุ เมื่อกี้มันกระสุนมันวิ่งเข้าไปคนหนึ่งเนี่ยเห็น hit mark น่าจะใช่นะน่าใช่มันขึ้น2ทีชุบ เรียบร้อยอีกหนึ่งอีกหนึ่ง มาถึงจุดนี้แล้วทรงพลัง ถึงจุดนี้แล้วดุได้ <laughs> โอ้โดนด้วยโดนด้วยแต่ไม่ตาย เอาไงดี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  โอเคผมบางทีผมไม่รู้จะพูดอะไรโอเคสวัสดีเรือ มารับเราพอดี <laughs> I like Hererm Gaming CVP Thank you Thank you ขอบคุณครับ ตอนนี้เราเล่นเกมกันดีกว่า โอเคหา cover คือตั้งแต่ผมเล่น Insurgency บ่อยๆ นี่แบบการวิ่งหา cover คืองานของผม <laughs> พูดถึงต้นเกมที่วิ่งเข้าไปรับกระสุน เฮ้ยมันต้นเกมไม่นับ กำลังสร้างความเคยชิน โอเค เฮ้ยอะไร โอเค พวกเดียวกันพวกเดียวกันผมตกใจเฉยอยู่ดีเสียงอยู่ดีมันเป็นเสียงปั้งแล้วผมก็หันไปมอง โอเค enemy down โอเค enemy down ยิงช้าไปนิดนึงโอ้ fuck ข้างหน้านั่นมี Panzer Butcher โอ้โหหลบไม่ทัน โอ้ขอบคุณครับมีหมอพอดี โอเคอยู่จุด B อยู่จุด B เอาเก็บของดีไปใช้ตอนท้าย เหมือนเดิม โอ้ชิดสไน โอ้เรียมอบ พยาบาลพยาบาลพยาบาลสวัสดีสวัสดีสวัสดีควักปืนพกรอแล้วมาดิ วิ่งมา ไม่มีนะไม่มีกูไปนะ ได้ยินคนพูดภาษาญี่ปุ่นเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวครับ โอเคภาษาอังกฤษ ไปเชียบ ควักพกควักพก โอ้โห yes yes โอ้มีหมอกูไม่ตายสักทีเนี่ย เฮ้ย ขอคืนด้วยมีด มา โอเคใกล้ละใกล้ละ ดันไว้ก่อนยิงไปเรื่อยก่อน ตอนนี้เก็บค่าศึกไปเรื่อยก่อนเพราะว่า รอมันเคลียร์จุดกัน yes รถถังใช่ไหมเออนั่นไง มีคามิอยู่ตรงนั้น เรียบร้อยหัวสัตว์โอ้ fuck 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 โอ้ยมันรู้ตัวโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บชิบหายเลย โอเค โจมตีจุด E โจมตีจุด A สวัสดีครับนี่ปืนไฟใช่ไหม หยิบมาไว้เผื่อไว้แล้วกันเผื่อไว้ โอเคกลับไปหาพยาบาลก่อนใจเย็นเราเล่นแบบใจเย็น ฮึบ ฮึบกระโดดข้ามเป็นไงเปียกนิดๆ โอ้ในรูนี้ในรูนี้ในรูนี้สินะ เรียบร้อยดับดิ้นดับดิ้น โอ้ ฟักเมื่อกี้มันมีศพระบำต่อหน้ามันเฮ้ยมันเรียกว่าเป็นการดึงความสนใจของผมไปที่ศพตัวตะกี้แล้วกูก็เสียปืนไฟฟรีไอ้บัดซบ <laughs> มาเพื่อนมาแล้ว69เลขสวย นัดนั้นเข้า69นี่79นี่อันนี้ Quick Scope มันก็ไม่ควิกเท่าไหร่ลากเน้นลาก ฮึบได้หนึ่ง โอเคได้สอง <laughs> yes <laughs> yes ฟินจริงๆได้ใช้ดาบไปปืนโอเคโอเคโอเคเพื่อนเรามาเยอะเดี๋ยวเราทิ้ง artillery เลยเราไม่ใช้ไอ้นี่ละ เราไม่ใช้ไอ้ JB2 ละ ได้เวลา โอ้ รอก่อนมันมีคนใช้อยู่ เออเยี่ยมยอดมีคนยิงให้ ของผมต้องมันต้องโบะมันต้องคัดปอก ไอ้ นายจับเอ๊ะ เรียบร้อยแล้วผมน่าจะใช้ไม่ทันนะ ดูจากทรงละ เอ้ยนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆ <laughs> นิ่งๆนิ่งๆนั่นแหละดีเยี่ยม ชัยชนะเป็นของเรา ชัยชนะเป็นของเรา yes yes fuck yeah อเมริกา เรียบร้อยครับ Sector Capture 4 Major Victory ถึง squad ผมจะไม่ติดก็เถอะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแฮกเกอร์เหรอ มีความเป็นไปได้ ก็นั่นแหละ นี่ผมเล่นเซิร์ฟตอนช่วงที่ผมเล่นมันเซิร์ฟ community ยังไม่ค่อยมีคนครับก็ มันก็อาจจะมีแฮกเกอร์แหละ ผมจะไม่พูดแบบเนี่ยชนะแล้ว easy อะไรเงี้ยคือแม่งมีแฮกเกอร์อ่ะก็ตามนั้นครับ ไม่รู้ว่ามีไหมนะแต่พูดไว้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี